มื้อนี้เต่าน้อยเข้าบ้านอีกค่ะ <laughs> สิเป็นโตะเลขหยังอีกงวดนี้งวดที่แล้วมีคนทักแปดสามสามแปดเลขก็ออกอีหลีแปดสามสามแปด
ไม่หัน บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเลย แต่งวดนี้ วันนี้วันที่สองใช่ไหมเออวันนี้วันที่สองลูกเต่าเข้าบ้านอีกแล้ว ไม่รู้จะตีเป็นเลขอะไร ตีเอาเด้อพี่น้อง
อู้น่ารัก
น่ารักบ่ตัวนี้น้อยซ้ำสอง วันนั้นแม่มัน มั้ง
วันนี้น่าจะตามหาแม่หรือเปล่านี่
วันนี้ลูกมัน
ตามหาแม่บ่
เอาไปไหนล่ะทีนี้ เลี้ยง <laughs>
เลี้ยงเลี้ยงเถอะใส่ไปยัง
เต่าน้อยน่ารัก
ใส่กระใส่
อ๋อ ยุงก็กัดคน
ตู้กระจก ต่างหลัง
วันนี้จะมาตัวใดนี่
มันมาไต่รถไต่รถคันนี้งวด
น่าจะเป็น
งวดที่แล้วก็มาไต่รถคันนี้
เด้อพี่น้อง
เห็นไหม
สองแปด
เต่าเขาตีเป็นสามแปดแปดสามมาใต้รถคันนี้
วันนี้วันนี้ตัวน้อยน่าจะเป็นสองแปดเนาะ
เออ ตัวน้อยก็เก่า
ตัวใหญ่มัน
มาแน่ มาแน่งวดนี้
ตัวใหญ่เป็นสามแปดแปดสามเบิ้งเอาเด้อพี่น้องนี่ป้ายทะเบียนคันนี้แหละสองแปดแปดสองกับตัวนี้น้อยนี่
อืม <laughs> ยกหัวออกมาแล้ว
โอเคเนาะนี่แสนส้นมากเลยนี่อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
เห็นไหมมันบอกว่า จะเลี้ยงมันเอาหัวโผล่ขึ้นมาเลย
พี่อาร์ตจะเลี้ยง จะอยู่กับพี่อาร์ตไหมอะ
นะครับผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่โอเคครับผมโอเคเนาะ
โอเค บ๊ายบาย